เออสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ก็จะมาสอนแก้ FiveM จอเล็กนะครับ รอบที่สองนะครับ รอบแรกอ่าสำหรับใครที่ใช้ Windows สิบเอ็ด แล้วยังงงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าทำตามตรงนี้ได้ก็ทำทำเลยนะครับ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็มาดูคลิปนี้กันนะครับ ผมสอนปรับในเกมเลยแล้วกันนะครับอ่ะขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราพับจอก่อน จอคุณจะใหญ่หรือจะเล็กก็ช่างมันครับ กดปุ่ม Windows ที่อยู่ข้างๆ Control คุณนะให้มันขึ้นอย่างนี้แล้วเกมมันก็จะเด้ง ถ้าหากจอคุณเต็มหรือไม่เต็มนะครับ ช่างมัน เสร็จแล้วครับ ให้คลิกขวาตรง ตรงที่ว่างๆนะครับ หมายถึงบนหน้าเดสก์ท็อปนะ แล้วกดตรง Display Setting ครับ ทีนี้เนี่ย ให้คุณดูตรงนี้ครับ Display Resolution นะครับผมนะ ของผมเนี่ยก็จะ recommend ให้ให้เราดูตรงช่องที่มันเขียนว่า recommend นะครับอ่าช่องนี้เลยนะครับ ก็คือขนาดหน้าจอของเรานะครับ เราก็เปลี่ยนตามนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอย้ายอ่าให้มันดูเลย แล้วก็เปลี่ยนตามของใครไม่เหมือนตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เปลี่ยนไปตามที่มันบอกนะครับผม กด อี เอส ซี ไปที่ settings ตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่ advanced graphics ตรงนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับเลือก screen type ให้เป็น full screen นะครับ อ่า ถ้าไม่มี full screen ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าถ้ามันมี full screen เฉยๆก็ก็ได้ครับ แต่ของผมเป็น exclusive อ่า exclusive ของผมนี่มันปรับเป็น เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ไม่ได้วะช่างมันครับ อ่า เราก็ปรับตามที่มันบอกตรงนี้นะครับผม เฮิร์ตซ์เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะปรับปรับทีหลังได้นะครับ ทีนี้พอปรับปุ๊บใช่ไหมครับ ให้กด space bar ครับ แล้วกด enter ครับ อ่า โอเค จอของคุณก็จะเป็นจอใหญ่เลยนะครับ อ่า มาละ อ่า จอใหญ่ทันทีครับ เสร็จแล้วก็ปรับเฮิร์ตซ์อีกรอบหนึ่งให้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ ของใครนี่ที่เป็นเยอะกว่าของผมก็ปรับให้เยอะกว่าของผมนะ จอผมมันได้ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วกดไอ้ space bar อีกรอบหนึ่ง แล้วกด enter นะครับผม อ่า ก็ได้ละ เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับผม อ่า จากนั้นเนี่ยให้เราไปเช็คที่กราฟิกตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ให้เป็นเหมือนกับอันที่เป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้เหมือนเหมือนกันนะครับ ถ้าหากมันไม่เหมือนกันเนี่ย มันจะมีขอบจอติดอยู่ด้านขวานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่รำคาญมาก แบบขอบที่ให้ไว้เลื่อนประมาณนี้ครับ อ่า โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการปรับในเกมนะครับ ถ้าของใครเนี่ยที่ทำตามคลิปไอคลิปก่อนหน้าที่ผมทำให้ดูเนี่ย แล้วทำไม่ได้ก็ทำตามคลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ อ่ะ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ยังรับแก้อยู่นะครับ Discord ก็อยู่ตรงใต้ description นะครับผม โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ